สวัสดีค่ะ Kru Mei จาก Kru Mei English ค่ะ กลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะคะทำข้อสอบ grammar เรื่อง tense นะคะ กาลเวลา ข้อที่ 1 เห็น sleep เติม s slept เป็น verb ช่องที่ 2 is sleeping ก็คือการใช้ tense เรียกว่า present continuous เหตุการณ์ที่พูดถึงณขณะตอนนี้ were sleeping เห็นไหมคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าเปลี่ยน is เป็น was ก็จะเป็นการพูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น แต่เกิดขึ้นเมื่อไหร่ ในอดีตนั่นเองนี่คือการวิเคราะห์ tense ก่อน เพราะฉะนั้น เอ๊มีคำบอกเวลาอะไรให้ Kru Mei ไหมเนาะ Mr. John when the burglar broke into his office มีใครหาเจอไหมคะ เหมือนเดิมนะ ใครอยากจะทำข้อสอบก่อน Kru Mei ได้เลย กด pause ตอนนี้แล้วตอบเราจะได้เป็นการวัดไปด้วยว่าถูกหรือไม่ถูก ไม่ถูกยังไง ข้อนี้เห็นคำบอกเวลาอยู่หนึ่งคำค่ะ คำนั้นคือ when อ้าว Kru Mei when เป็นคำถามไม่ใช่เหรอ when แปลว่าเมื่อไหร่ หนูจำได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นหนูหันไปดูด้วย มีเครื่องหมาย full stop ซึ่งจุดจะแปลว่าจบ แปลว่าประโยคบอกเล่า when จะส่วนใหญ่จะเจออยู่หน้าประโยคสุดเลย นั่นคือประโยคคำถาม ประโยคนี้ไม่ใช่บอกละไม่ใช่คำถามค่ะ แต่เป็นหนึ่งในคำบอกเวลาได้เช่นกันนะคะ คืออย่างนี้when เนี่ยเหมือนจะเป็นตัวเชื่อมระหว่างสองเหตุการณ์ เพราะฉะนั้นนี่คือ tense คู่นะ จะต้องมี2 tense อยู่ในประโยคเดียวกัน แล้วต่างเวลากันด้วย คือหมายความเล่าไม่เท่ากันนะคะ หลัง when ให้เด็กๆท่องอย่างนี้แล้วกันอ่ะรวบๆเลยแล้วกันนะคะ หลัง when verb 2 คือเขาจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งอะกับ when อะที่เป็นคำบอกเวลานะ คืออ่านว่า while ซึ่งแปลว่าในขณะที่ เวลาท่องให้ท่องเป็นสองอันนี้พร้อมกันนะ หลัง when verb 2 หลัง while verb ing อีกทีนะ นี่คือคำบอกเวลาหนึ่งในคำบอกเวลานะคะ หลัง when verb 2 หลัง while verb ing คือ when เนี่ยนะ จะต้องบอกtense ในส่วนของ past simple เสมอ ก็คือเหตุการณ์ที่จบไปแล้วเรียบร้อย เห็นไหมมันก็เลยใช้ verb ช่องที่ 2 หลัง while verb ing เนี่ย คือจริงๆ verb ing เคยบอกไว้ว่ามันจะต้องมี be หรือ is am are อยู่ข้างหน้า แต่เนื่องจาก while เนี่ยสามารถเป็นส่วนใหญ่อะนะ ก็จะเป็น was were แล้วก็ตามด้วย verb ing คือ past con นั่นเองนะคะอ่ะ มันจะมี 2 แบบนะ ให้ท่องไว้ก่อนนะ หลัง when verb 2 เพราะฉะนั้นนี่คือ when ถูกไหมคะ หลัง when ต้องเป็น verb 2 แต่ถ้าหนูเห็นอีกตัวหนึ่งคำว่า while ตรงนี้หลัง while ต้องมี verb ing แล้วส่วนใหญ่จะต้องเป็น was were แต่เนื่องจากเขาเป็น tense คู่ มันก็เลยจะต้อง อันนี้มันหายไปเห็นไหม ข้างหน้าเขาอะถ้าหนูเห็นหลัง when verb 2 เพราะฉะนั้นหนูจะต้องเอาไอเนี้ยมาใส่ไว้ข้างหน้า คือ was were บวก verb ing แทน แต่ถ้าเกิดหนูเห็น while ใช่ไหมอ๋อ was were verb 2 ข้างหน้าขาดไป ก็คือเอาตัวเนี้ยมาใส่ มันคือมันจะไขว้กันนะคะ เด็กๆไม่งงนะ ไม่งงนะ คือเอาเนี้ยไขว้กันนะไขว้กัน คือเขาจะต้องมาสองคนคู่กันอะเอาใหม่ เอาใหม่นะ เอาใหม่อ่ะ เอาใหม่หนูอ่านตึ๊ดๆเห็น when ข้างหลังต้องเป็น verb ช่องสองแน่นอน แล้วข้างหน้าจะขาดอะไรไป ก็ต้องเป็น was were verb ing ถูกไหม อันนี้คือสิ่งที่หายไปตอนแรก แต่ถ้าเกิดเอ้าเปลี่ยนคำบอกเวลาเป็น while หนูต้องรู้แล้วว่าข้างหลัง while ต้องเป็น was were หลัง while verb ing ถูกไหม แล้วข้างหน้าหายไปก็คือเอา verb 2 มาลงนี่แหละ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นข้างบนจะเป็นสูตรไหน สูตรเราเห็น when ถูกไหมหลัง when verb 2 เพราะฉะนั้นข้างหน้ามันหายไป อะไรหายไป was were verb ing ไง was were verb ing ข้อนี้ต้องตอบข้อที่ 4 วิธีการแปลคือมันอย่างนี้ การใช้สอง tense คือช่วงเวลานะ จินตนาการนะ อ่ะ หลัง when นะ คือหลัง when เนี่ย เป็นเหตุการณ์ที่จบเรียบร้อยละ จบไปเรียบร้อยกูจะทำไงให้จบไปเรียบร้อยดีนะ อ่ะ สมมติ อ่ะ อกหักเรียบร้อยแล้วนะ อกหักแตกโบ๊ะโบ๊ะแล้วโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะร้องไห้แล้ว โอ้ร้องไห้คร่ำครวญ คือหักไปแล้วอะมันจบแล้วถูกไหม แต่ข้างหน้าเขากำลังจะเล่าถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นตอนนั้นอะตอนนั้นอะเป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นไง มันจะเป็นสองจังหวะแบบนี้แหละค่ะ หลัง when verb 2คือหลัง when คือจบไปเรียบร้อยละ แต่ข้างหน้ากำลังเล่าสิ่งที่กำลังเกิด แต่ถ้าเป็นหลัง while ก็คือเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนั้นแหละ แต่ข้างหน้าจบไปแล้ว เอาทำไมครูเมื่อเขียน when จบไปแล้ว สลับกันก็คือหัวใจแตกไปแล้ว ตอนนั้นน่ะนะเขาดีกับฉันมากเลยเขาชอบพาฉันไปดูหนังฟังเพลงกินข้าว เมื่อฉันอกหักอ่ะเหมือนอาจจะเล่าเรื่องเพื่อนอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนเรื่องตัวเองอย่างเงี้ยคือเป็นเหตุการณ์สองเหตุการณ์ลำดับต่างกันอะหรือเช่น อ๋อ โอเค ไปดูโจทย์เลยดีกว่า เดี๋ยวครูเล่าในโจทย์ดีกว่า งงละ เด็กๆงงแน่เลยเดี๋ยวเอางี้ เล่าเหตุการณ์หลัง when ก่อนนะ โอเค ตะกี้หลัง when ก็คือเหมือนอกหักถูกไหมที่จบไปเรียบร้อย คือกำลังจะบอกว่าอะไร อ๋อ มันแปลว่าเมื่อนะ เมื่ออะไร เมื่อ the burglar ค่ะ the burglar ก็คือโจร เมื่อโจร broke คือทำไม broke into his office ก็คือบุกเข้าไปหรือทำออฟฟิศแตก broke คือแตกหักถูกไหมแต่จริงๆก็คือเข้าไปในออฟฟิศน่ะเรียบร้อยแล้วพังประตูเข้าไป พังออฟฟิศเข้าไป คือถามว่าจบหรือยังพังออฟฟิศจบแล้ว ส่วนตรงเนี้ยเกิดอะไรขึ้นกำลังเล่าแล้วเล่าเหตุการณ์อะไรอยู่ตอนนั้น คือกำลังจะบอกว่า อ๋อมิสเตอร์จอห์นน่ะกำลังหลับอยู่เห็นไหมมันเป็นเหตุการณ์คอกฟี่คอกฟี่คอกฟี่ แต่ในขณะที่โจรอ่ะพังออฟฟิศเรียบร้อยแล้ว มันก็เลยเป็นเหตุการณ์สองเหตุการณ์เนี่ยเขาเอามาเล่าแบบนี้แหละ การใช้ tense คู่นะนะคะ โอ้ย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 นะคะ ในขณะมันจะไปคล้ายๆว่า ในขณะที่นายจอห์นกำลังนอนอยู่เนี่ย เมื่อทำไมคะ เมื่อมีโจรเข้าไปพังออฟฟิศเรียบร้อยแล้ว ก็ยังหลับไม่รู้เรื่องเลย อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ 4 นะ